สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันนางสาวจิราพรเกตบุญกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์นะคะ วันนี้นะคะเรานำท่านผู้ชมมาที่จังหวัดบึงกาฬเรามาเนี่ยค่ะโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำรินะคะ มาออกหน่วยให้การช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ทีนี้เราต้องไปติดตามชมกันนะคะว่าภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามดิฉันมาเลยนะคะ กรมปศุสัตว์ออกหน่วยโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ โดยได้รับเกียรติจากนายสัตวแพทย์ประภาส ภิญโญชีพ รองอธิบดีกรมสัตว์เป็นประธานเปิดงาน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวต้อนรับ นายสัตวแพทย์ธีร์ พูดเพราะปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และมีคณะกรรมการโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน หัวหน้าส่วนราชการ นิสิตนักศึกษา ผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน พี่น้องเกษตรกร ร่วมพิธีเปิด นายสัตวแพทย์ประภาส ภิญโญชีพ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ เปิดเผยว่า การดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน เป็นงานที่สนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบริการประชาชนชาวไทย ให้มีความอยู่ดีกินดี โดยทั่วหน้าและเสมอภาคกัน เป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจอีกทางหนึ่ง สร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้ อยู่ห่างไกลและขาดโอกาส กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ของมหาลัยต่างๆ สมาคมด้านสัตวแพทย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงได้ร่วมกันดำเนินโครงการสัตวแพทย์พระราชทานขึ้น ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน ต่างผนึกกำลังในการใช้เทคโนโลยีและวิชาการอันทันสมัยแขนงต่างๆ เพื่อบริการประชาชนให้ได้ผลสำเร็จตามพระราชเสาวนีของพระองค์ท่าน นับเป็นความโชคดีของเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ โดยเฉพาะอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอศรีวิไล และอำเภอโซ่พิสัย ที่จะได้รับบริการจากบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนสัตว์ป่วย ที่จะมาช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยของสัตว์ และบรรเทาความทุกข์ร้อนของเกษตรกร เป็นการพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ของเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดี สำหรับการออกหน่วยโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในครั้งนี้ ได้ออกหน่วยสัตว์เล็กให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว การให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงให้ถูกสุขลักษณะ นอกจากนี้ได้มีการบริการสุขภาพโคเนื้อและกระบือ โดยมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรค การกำจัดพยาธิทั้งภายในและภายนอก การรักษาพยาบาลสัตว์ป่วย การเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคจากทางห้องปฏิบัติการ และมีการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ด้านปศุสัตว์ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการออกหน่วยโครงการสัตวแพทย์พระราชทานที่จังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้ค่ะ วันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะว่าหนูแก้มจะนำท่านผู้ชมไปติดตามสาระดีๆของกรมปศุสัตว์ได้ที่ไหนเมื่อไหร่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันนางสาวจิราพรเกตวนะและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย